อ้าววันดีวันนี้ มีอะไรกินพี่
เมนูเด็ดวันนี้ลาบเป็ดย่างเป็ดทาเกลือ
โอ้โห
อภินันอภินันทนาการจาก
เบียร์
เบียร์เบียร์เบียร์
เบียร์เหรอ
เบียร์นะ อะไรนะน้าใหม่น้าใหม่ เบียร์นะหน้าใหม่
น้าใหม่
หน้าใหม่อ๋อ
<laughs> มั่วแล้วพี่ ข้อมูลไม่มีเลย
เออนึกว่านึกว่าเบียร์เซอร์เซอร์เซอร์อะไรนะเซอร์เบียร์เซอร์เบียร์เออเซอร์เบียร์นพเก้าอะไรเนี่ย
นี่ เป็ดครับ อันนี้นี่สำหรับย่าง นกหมักมาเรียบร้อย ด้านล่างนี่นก นี่กำลังจะลาบอีกที่นึง เอาพี่ชายเอาไป หน้าที่พี่อะ หนักหนาสาหัสแล้วเนี่ย
หนักก็ดิ ย่างอย่างเดียวเนาะ
<laughs> โอ้วันนี้มีกุ๊กสองคน ผมมาสบายคนเดียว <laughs>
โดนเรื่องอะไรอีกอะ เมื่อคืนนี้โดนนะ ทำอะไรนะ ตลอดเลยทำอะไรก็ผิดพี่ชาย เกิดปีไม่ดีนะ แก่ปีโก้
ไม่เกี่ยวปีหรอก เกี่ยวแกแหละ
โอ้โหแกไม่ดี โอ้โห
ถามว่าพี่ไม่ดีตรงไหน
ทุกปีเลย
นะ
หลายตรง
ตรงเลย
แบบ ไปกินเหล้าเช้าหัวลานน้ำ ไปเที่ยวไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นั่นแหละคือคือสิ่งที่ดี
โอ้วันนี้สวยนะ ผมตรงแดวเลยนะ
ต้องเดี๋ยวยังไง
<laughs> ดูเลยโอ้โห เขียน ขอบตาด้วย ใช่ไหม <laughs>
ขาเลยใช่ไหมขาเลย
สักแต่จะ สักแต่จะพูด
โอ้การหั่นการหั่นครับ โอ้โห เนื้อแน่นมาก
แต่จริงอะเนื้อเนื้ออูเนื้อเนื้อเนื้อเยอะจริงเป็ด เป็ดเบียร์มัน
เกียรติเซอร์เบีย
เซอร์เบียหนึ่งจุดเก้า
โอ้ ตอนนี้ก็เริ่มย่างแล้วครับ
เหลืองแล้วเห็นไหมเหลืองละเหลืองละ
เหลืองแล้ว เหลืองอ่อยหอย
คนนั่นเหลือง
<laughs> เอ้ย
นาเก๋ดู นาเก๋เหรอ
ทำคลิป ทำคลิป ลง ทำคลิปเล่นๆ
ดังขึ้นมาแล้วขอลายเซ็นก่อนเลยนะ
โอ้ นี่ กุ๊ก กุ๊ก กุ๊กพี่ชัยนะครับ นี่
อร่อย
จากเพชรบูรณ์นี่ ย่างเป็ด ฝีมือแก
เป็ดย่างเกลือ
เป็ดย่างเกลือ
ได้
เป็ดย่างเกลือ
เดี๋ยวมากินด้วยกันก็ได้ นะ นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
เตะบอลแล้ว
เออ โอ้ อาหารว่าง
ไอ้ลูกของลูกคนนั้น
ปูอัด วาซาบิ
โตอ่ะ
พี่ชัยมาดิ ขอบเลยเนาะ วาซาบิ โอ้โห ญาติไม่เห็นครับวันนี้ ญาตินอนอยู่ โอ้ย อะไรพี่ <laughs> เริ่มเหลืองแล้วครับ เป็ดย่าง เป็ดย่างไฟลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ามเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
<laughs> เรียบร้อยเป็ดย่างวันนี้
หนูชิมไหม
ชิมได้นะ นี่คนย่าง มีคนชิม <laughs> สุกป่ะ เป็นไง ดีไหม อร่อยนะ
พี่เนี่ยมัน รายการคนอวดหมีมั้ยเนี่ย
โดนเลย
นี่ครับโอ้โหฝีมือ ลาบนก ลาบเป็ด นนเป็ดย่างพี่ชัย ลาบเป็ด โนะ ปอเปี๊ยะ ห่อผัก
มีพริกก็ป่ะน่ะ พริกแห้งอ่ะโอ้ย จะไปทำอะไร ไปทำอะไร
ตาม
ตำทำไม
อร่อย
อ่าตำส้มตำ
เออ
สับมะละกออยู่ทำไม
พี่เก๋ตำนะ
เอากินฝีมือพี่เก๋วันนี้ไม่ได้กินนาน
เออ พี่วิผู้ชายก็ไม่หนีกันหรอกแต่ว่าวันนี้แกไม่ว่าง
มาหนูเองมาหนูเอง
แทนกันได้เลยพี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะ
ฮะ
ไม่ต้องห่วง
ไม่กิน
ขอพริกให้ด้วยนะ เหลืองนะพริกของเขามันแรง
บอกไอ้เป็ดดิ เอ้ย ไม่ใช่
ก็พี่ก็อันนี้ให้พี่ชงไปพี่ก็ไปเอานั้นไง
บอกไอ้เป็ด บอกไอ้เบียร์ดิเป็ดอร่อยมาก
ไอ้นี่
อะไร